Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมมี pattern เศรษฐีมาฝากทุกๆคนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเอาไปเทรดได้กำไรในตลาดทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะไปใช้กับ Forex คู่ใดก็ได้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก่อนจะไปดูระบบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ อ่าไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อี พี ก่อนนะครับ <laughs> กดผิด อ่า นี่ครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ ในกรอบสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ เป็นตัวช่วยดูนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ เป็นเส้นสีเหลือง แล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบ นะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมงใช้ในทองคำนะครับ เทรดทองคำเนาะ เนี่ย จุดเนี้ยนะครับ เป็นจุดที่ อี เอ็ม เอ ตัดกันขึ้นนะครับ เรายังไม่ทำอะไรนะครับ เรายังไม่ทำอะไรนะครับ เรารอให้เกิดการกองของราคาเนี่ย และมีการเด้งกันขึ้นนะครับ เด้งขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ได้เราเปิด buy เลยนะครับ แล้วก็ เอส แอล ใต้ตรงนี้นะครับ ใต้ low ตรงนี้ ใต้ low ที่เขาทำไว้นะครับ อืม โดยหวังระยะ ที พี หนึ่งต่อสอง อย่างเงี้ยนะครับ ตรงจุดนี้เหมือนกัน เราไม่ต้องรอให้ยืนยันแท่งนะครับ เขาเบรกเหนือเส้นขาวนี้ได้เราเปิดเลยนะครับ โดยจะใช้ time frame เล็กเป็นตัวยืนยันแท่งเทียนก็ได้นะครับผม อ่า ตรงนี้เหมือนกัน เขาจะทำลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็นเทรนขาลงเนี่ย ลงมาลง อ่า ทะลุ อี เอ็ม เอ ลงมาแล้วก็กลับไปพักตัวที่ อี เอ็ม เอ หรือทะลุ อี เอ็ม เอ ไปแล้วก็กลับลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ได้นะครับ แล้วก็ลงแบบนี้นะครับ ลงมาเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ไอ้ ไอ้ช็อตนี้ก็เหมือนกัน เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมวาดให้ดู นี่นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีการพัก แล้วก็ขึ้น อย่างนี้นะครับ จุดที่เราจะทำกำไรคือจุดนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นี่เอง ตรงที่ลงมุดใต้ อี เอ็ม เอ สีขาวเนี่ย เส้นสิบลงไป แล้วก็เปิดบายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลบออกไปก่อนนะครับ และผมได้ วงไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเนี่ยอย่างจุดนี้นะครับ เกิดการตัดกันของ อี เอ็ม เอ นะครับ กลับมาย่อกลับมาย่อที่เส้นขาวนะครับ เรารอให้เขายืนได้เราเปิด sell เลยนะครับ หรือ พอเบรกเนี่ย เราอาจจะตี จุด breakout ไว้ตรงโซนนี้ก็ได้ เล็กๆ ใน time frame ย่อยนะครับ ถ้า drop time frame เอ สิบห้า ไปดูจะเห็นตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ตี แล้วก็รอเบรกหรือใครไม่ดูก็ได้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาลงมาแล้วเนี่ย แล้วเขาย่อแบบนี้ ลักษณะ อี เอ็ม เอ จะเป็นจุดโค้งแบบนี้แล้วลงต่ออยู่แล้วนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาย่อเสร็จขึ้นเลย ช็อตนี้เป็นจุดที่เราจะทำกำไรได้ดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัวร์ที่เขาจะไปในทิศทางที่เราต้องการ อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาเนี่ย อี เอ็ม เอ ไม่ไม่ได้มีการตัดกันนะครับ แล้วทิ้งเลยนะครับ พอทะลุเส้นขาวมาแล้วใส่ sell ยับๆเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ลงมาทะลุลงมา แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือน เรากดเข้าไปที่ ลูกโป่ง ลูกโป่งก็ได้ กดเอานิ้วกดลูกโป่งไป แต่เราไม่มีแรงพอที่จะกดให้ลูกโป่งทะลุหรือแตกนะครับ มันก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ นิ้วเราก็เด้งกลับขึ้นมา ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ถ้าตีเทน ถ้าตีเทนก็จะตีแบบนี้นะครับ เขาก็จะเป็นแบบ ขึ้นไป พักตัว ไปต่อ อย่างนี้นะครับ ตรงจุดฝั่งขาลงก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ตีเทนหางกับหางตรงนี้ ลงมา พักตัว อี เอ็ม เอ ไม่ตัดกันขึ้น ลง นะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ เอาไปใช้เป็น pattern เศรษฐีได้นะครับ ผมบอกเลยว่าแม่น แต่ที่สำคัญคือรอครับ เพราะว่า เราใช้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆจะไปปรับใช้เทรดใน time F time frame เล็กด้วยก็ได้ แต่ว่าต้องรอให้เกิดโครงสร้างแบบนี้ใน time frame เอช วัน ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเทรดใน เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าจุดนี้เข้าแล้วก็ไปเลยนะครับ ถ้าเรา ที พี เนี่ยหนึ่งต่อสอง ใช่ไหมครับ ตรงโซนนี้ เอส แอล ที่ low นะครับหนึ่งต่อสอง ถึงนะครับ ไปถึงหนึ่งต่อหนึ่งต่อสามเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตามกรอบด้วยกันนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัดเส้นตัดขึ้น มีการพักตัวแล้วขึ้นเลยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการตัดขึ้น พักตัวแต่ตัดลง ตรงนี้เราก็ไม่ได้เข้านะครับ พอเขาตัดลง อ่า ตรงนี้นะครับ ตัดลงตรงนี้มีพักตัวแล้วก็ลงต่อนะครับ มีตรงนี้อีก อี เอ็ม เอ ตัดลง พักตัวก็ลงต่อนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้น พักตัวขึ้น เนี่ย ตรงนี้ก็ได้นะครับ สั้นๆ เนี่ย เนี่ย สั้นๆ ตรงนี้ได้เหมือนกัน ที พี หนึ่งต่อสอง เท่า ก็จับที่นี่ ตรงนี้มีแท่ง confirm ให้ด้วย หนึ่งต่อสอง ถึงนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามีการตัด <coughs> แต่ว่าเขากลับมาทำลายโซนตัดได้ไหมครับ ตัดลงตรงนี้ก่อน แล้วทำ high ที่สูงกว่า high เดิมเนี่ย ใช้ high เป็นตัวดูประกอบก็ได้นะครับ ว่าเขาตัดจริงไหม เขาจะเบรกขึ้นไปยืนได้ไหม อย่างเงี้ยนะครับ พอตัดลงเสร็จตรง อี เอ็ม เอ ตัดลง กราฟขึ้นไปทะลุ อี เอ็ม เอ ขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยกราฟกดตัวลงมาแล้วก็กลับมาปิดใต้ อี เอ็ม เอ สองเส้นอีก เรา sell ตรงนี้ได้อีกนะครับ อ่า อ่า จะเห็นว่าตรงนี้เราจะเราก็ไม่ได้เข้านะครับเนี่ย ตรงที่เขา sideway เนี่ยเราไม่ได้เข้าเลย เนี่ยตัดกันขึ้นลงมาแต่ อี เอ็ม เอ ลงมาตัด เอ่อ ลงมาจนตัดกันลงเนี่ย เราก็ไม่ได้เข้า แต่ถ้ากรณีที่อย่างเงี้ยเราเข้าก่อน อ่า การที่แบบกราฟกลับมายืนยันหรือว่าแบบแบบคิดว่าตรงนี้เป็นการยืนยันไปต่อใช่ไหมครับ ตรงโซนเนี้ยเพื่อนๆเห็นกราฟตัดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดลงเนี่ยเรา เอส แอล ตรงนี้เลยนะครับ เอส แอล ตรงที่เขาตัดลงได้เลยทันที อ่า อย่างโซนเนี้ย ใช่ไหมครับ ขึ้นไปแล้วพัก พักแค่เนี้ย แล้วก็ขึ้น ขึ้นไปแล้วก็พัก พักอยู่แค่เนี้ย ตรงนี้เราจุดเข้าของเราเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเข้าเสร็จปุ๊บต้องไปเลย ต้องไม่มีการรีรอหรือ sideway หรือโดนลากอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าผิดทางเราต้อง cut เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผิดก็เรียบร้อยนะฮะ เอาไปใช้สำหรับคนที่อยากเอาพอร์ตเล็กปั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนที่มีพอร์ตใหญ่หน่อยก็เทรดสบายนะครับ อ่า ตรงโซนนี้นะครับ ตรงโซนนี้เห็นว่า อ่า ขึ้นมายืนตรงนี้นะครับ ยืนตรงนี้ได้ อ่า ที พี หนึ่งต่อสอง ไม่ถึงนะครับ แต่ อี เอ็ม เอ ยังไม่ตัด เราเข้าได้อีก ขึ้นมายืนตรงนี้ได้ อ่า เอส แอล ที พี หนึ่งต่อสอง ถึง ถึงทั้งสองไม้เลยครับ ตรงนี้ ถึงทั้งสองไม้เลยนะ แล้วก็ลบออก มีตรงนี้อีก ลงมาทะลุเส้นสีเหลืองแล้วดีดกลับ เนี่ยนะครับ ดีดกลับ พอทะลุมาเนี่ย เราเข้า ทะลุเส้นสีขาวมาเราเข้า เราไม่ต้องรอให้ยืนยันแท่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแท่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราเข้าหวัง ที พี หนึ่งต่อสอง ถ้าไปไม่ถึง เราก็ปิด ปิดตอนไหน ปิดตอนที่เขาทะลุเส้นสีขาวลงมาอย่างเงี้ย เราปิดออกก่อนก็ได้นะครับ แต่โอกาสที่แบบเข้าแล้ววิ่งมาเลยอ่ะ ค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่า เนี่ยนะครับ สำคัญคือต้องรอนะครับ ตัดลง อ่ะ รอ รอ เบรก ปุ๊บ ใส่ sell เลยนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้น เห็นไหมครับ มาย่อตรงนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่าตรงนี้ย่อเนี่ย ถามว่าตรงนี้กำไรไหม หนึ่งต่อสอง ก็ไม่ถึงนะครับ ถึงแค่หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ยังกำไรอยู่นะครับ ก็ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งก็กันหน้าทุนนะครับผม <coughs> แต่จะแต่จะถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องมีองศาแบบนี้ฮะถึงจะสวยเนี่ยอย่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัดลงมาเด้งยาวกับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วแท่งแดงไม่สามารถลงมาปิดใต้เส้นขาวได้ เราก็ไม่เข้านะครับ พอร์ตสำคัญที่สุดนะครับ save พอร์ตไว้ดีกว่า ถ้าเข้าผิดชีวิตเปลี่ยนเกิดอารมณ์นี้เราเผลอ overtrade ไปนี่แย่เลยนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าตัดลงกลับไปยืนแท่งเขียวแล้วก็ปิดลงมาเป็นแท่งแดงใต้สีขาวเราได้ sell ตรงนี้นะฮะ ที พี หนึ่งต่อสองนะครับอ่าตรงนี้หนึ่งต่อสองแต่ยาวลงไปเลย อย่างตรงนี้เพื่อนๆใช้เส้นขาวก็ได้นะครับ เส้นขาวเนี่ยถ้าเกิดเบรกเส้นขาวเมื่อไหร่เราออก ตรงนี้ก็อาจจะโดนออกไปนะครับ แต่ถ้าเบรกมาแล้วปิดแดงอย่างนี้ก็ถือต่อได้ เพราะว่าเขาน่าจะลงต่ออยู่แล้วนะครับ ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับอ่าจุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยจุดนี้นะครับ ลงมาแล้วเนี่ยแท่งนี้ลงมาปิดแดงเราอาจจะเข้าตรงนี้และ เอส แอล ด้านบนนะครับ ตรง high นี้นะก็ไม่โดน เอส แอล นะครับเนี่ยเฉียดเฉียดนะครับ ให้เผื่อ เอส แอล ไว้นิดนึงนะครับอ่าแล้วทีนี้ตรงนี้มีตัดลงอีกเราก็ใส่เข้าไปอ่าตรงจุดนี้ตัดขึ้นลงมาย่อย่อย่อแล้วแท่งนี้มีเบรกขึ้นใช่ไหมครับเบรกขึ้นเหนือเส้นเขียวเนี่ยเรา buy ตรงนี้ เอส แอล ตรง low นี้ได้หนึ่งต่อหนึ่งถ้าขึ้นไปแรงๆอย่างนี้กันหน้าทุนก่อนนะครับ สังเกตว่าถ้าไปแรงก็กลับแรงได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะโดนโดน เอส แอล ไปนะครับเนี่ยขึ้นไปชนนี้แล้วก็อ่านี่ใช่ไหมครับ ชนแล้วก็กลับขึ้นไปตัดกันเราโดนแค่ตรงนี้เอง เอส แอล นิดเดียวเลยครับ เราเข้าตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้แค่กี่จุดเนี่ยสองร้อยกว่าจุดนะครับ แต่เวลาเราได้เราได้เยอะนะฮะอ่าตรงนี้เหมือนกัน ตัดปื๊ดขึ้นมาเลย เรารอ เรารอให้เขายืนตรงนี้ได้ เข้าตรงนี้ยังไม่สายเลยครับ แต่ถ้าเห็นกราฟกราฟโดดๆเนี่ยอาจจะกลัวนะครับ ตรงจุดนี้ แต่ถ้าเอาระบบไป backtest ดีๆอ่ะคุณจะเห็นท่าไม้ตายแบบนี้ซ้ำๆแล้วคุณจะกล้าเข้านะครับ แล้วเวลา เอส แอล ก็จะไม่กลัวด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ขึ้นไปถึงเท่าไหร่เนี่ย จากจุดที่เราเข้านะครับ ขึ้นได้ถึง ห้าพัน จุดนะครับ เลย ที พี สาม ขึ้นไปอีกนะครับ อ่า ตรงโซนนี้นะครับ ตัดลงนะครับ กลับมาย่อเนี่ย เราเข้าได้แต่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ที พี หนึ่งต่อสอง ถึงไหมถึงนะครับ สั้นๆอย่างนี้ก็ถึงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังเข้าได้อีกนะครับ ถ้าเขาหลุดมาเนี่ย เห็นไหมครับ กรอบตรงเนี้ย ขึ้นไปแล้ว หลุดมาปิดแท่งแดงไม่ตัดกันขึ้นด้วย เราเข้าอีกได้ sell เอส แอล ตรง high ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวผมเอาเส้นกลางตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะงง กดโอเคนะนะครับ ซูมเข้ามาหน่อย เอาไม่เห็นอีก ตรงนี้ได้ ที พี หนึ่ง นะครับ ถ้าจังหวะสองเนี่ยให้ลด ที พี แล้วกันเนาะ เพราะว่าเพื่อป้องกัน ออเดอร์เราด้วย เรา ที พี หนึ่ง ที พี หนึ่ง ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ที่กำไรมาจากช็อตแรกแล้ว อ่า ช็อตนี้นะครับ ลงมาเนี่ย จังหวะเนี้ย ถ้าได้เข้าเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ ที พี นะ ขึ้นมาปิดตรงนี้ได้ อ่า ที พี หนึ่งต่อสองนะครับ ได้เหมือนกัน ในจังหวะที่ sideway นะครับ อ่า ช็อตนี้นะฮะ ลงมาเสร็จปุ๊บ ใช้แท่งนี้กลับไปย่อนะครับ เราก็เข้าเลยตอนที่เขาปิดลงมาใต้ ตรงนี้ ที พี ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งเท่านะครับ ถ้าวิ่งไปหนึ่งแล้วก็คือให้กันหน้าทุนเลยนะครับ ดูต่อนะครับ อ่ะ จุดนี้นะฮะ โห รอให้เป็นเย็นให้พอ แค่นี้ก็สบายใจแล้วครับพี่ๆ น้องๆชาวเทรดเดอร์ทุกคน <laughs> นี่นะครับ จุดนี้นะครับ จะจะรอยืนยันแท่งก็ได้นะครับ ถ้ายืนยันได้นี่ก็ชัวร์ เนี่ย ที พี หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ตัดขึ้นปุ๊บ ย่อ ย่อตรงไหน ย่อตรงโซนนี้นะครับ ขึ้นไปยืนเขียวได้ เราใส่ก่อนดอกนี้ ที พี หนึ่งต่อสอง เกือบถึงนะครับ หรือถึงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมจับอาจจะจับไม่ถูก อ่า เฉียดเฉียดครับ เฉียดเฉียดนะ แล้วพอนี้ลงมาอีก อ่ะ ยืนตรงนี้เสร็จเราเข้าอีกรอบหนึ่ง ไป ที พี หนึ่งต่อสามครับ ตรงจุดนี้ สังเกตว่าเราจะ เอส แอล น้อยมากตั้งแต่เรา backtest กันมานะครับ ผมพยายามจะจับทุกกรอบนะครับ ที่ที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ กลับมาย่อนะครับ ทะลุเส้นขาวมาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นกราฟอยู่ข้างบนเนี่ย เปิดกราฟอีก อ่า time frame หนึ่งคู่กันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะหาจุดจุด อ่า เข้าตรงนี้นะครับ พอแดงลงมาเนี่ย ใส่เลยนะครับ อาจจะหาวิธีการ break out ลงมาด้านล่าง หรือตีเทนแบบนี้ก็ได้ break trend line ตรงนี้เรา sell เลย อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยนะครับ ลงมายืนตรงแท่งนี้ได้นะครับ แล้วก็ buy เลย เอส แอล ตรงนี้นะครับ หนึ่งต่อสอง buy มากกว่า หนึ่งต่อสอง นะครับ เนี่ย ถ้าขึ้นไปอย่างนี้แรงๆนะครับ ใช้เส้นขาวในการออกก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรีด อาร์ อาร์ ได้เยอะขึ้น เนี่ย ทะลุมาหน่อยนึงออกเลย ตกใจออกไปเลยนะครับ กำไรเยอะแน่นอนนะครับ จุดนี้ไม่กลับไปย่อนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ทะลุไปเลย เราไม่ได้เข้านะครับ ตรงนี้โดนไหม เอส แอล ขึ้นมายืนตรงนี้ อ่า ยัง ที พี หนึ่ง นะครับเนี่ย ขึ้นไปถึง ที พี หนึ่ง เกือบสองนะครับ แต่ที่สำคัญคือพี่ เอ่อ เอ่ออย่าลืมวัด อาร์ อาร์ นะครับสำคัญเลย อาร์ อาร์ กับ เอส แอล เนี่ย วาง เอส แอล ให้ดีแล้วก็ วาง อาร์ อาร์ ให้ดี มันจะได้แบบ ตัว อาร์ อาร์ เนี่ยมันจะช่วยคุมลิกเราได้ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ ตัดลงมามาย่อตรงนี้นะครับ มาย่อตรงนี้เราเซลตรงนี้ถึงไหมเนี่ย ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่าอาจจะโดนหน้าทุนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีอีก นะครับ ตัดขึ้นมาเสร็จอ้าวย่อย่อแล้วคือปิดแท่งเขียวอ่าใส่นี่เลยทำไมถึงบายตรงนี้ อ่าถ้าเป็นผมผมตีแนวต้านไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุมาเมื่อไหร่ผมใส่เลยนะครับ เจอ สามแท่งไปต่ออย่างที่สอนไว้ใน อี พี ก่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้ประกอบกันได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ ที พี หนึ่ง นะครับ ถ้าโดน เอส แอล หน้าไม้ก็ เท่าทุน แต่ว่าถ้าออกด้วยเส้นขาวก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ย่อนะฮะ ชุดนี้อีก นะครับ ตัดขึ้นโหตรงนี้รับอยู่ รับอยู่ รับอยู่ตลอดเลยนะครับ เราอาจจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ที่แน่ๆ ตรงนี้ได้เข้าแน่นอนนะครับ อ่า ตรงนี้ได้เข้าแน่นอนนะครับ ไปเลย ที พี หนึ่งต่อสอง ถึงไหมถึงนะครับ อืม ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะ เอส แอล เท่าที่ดูจากตา อ่า เอส แอล นะครับ เอส แอล ตรงเส้นนี้ไม่ถึงตรง เอส แอล เราจริงๆนะ พอเขาตัดกันขึ้นเรา เอส แอล ออกก่อนนะครับ หรือง่ายๆ ไม่ต้องรอให้ตัดก็ได้ ถ้า มีแท่งทะลุเส้นขาวขึ้นมาเนี่ย ตกใจปิดออกก่อนเลยก็ได้ครับ อ่า ชุดนี้นะครับ sideway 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 มีแท่งเขียวขึ้นมา อ้าว ตกใจเข้าไปซะงั้น ตรงนี้นะครับ เอส แอล หนึ่งต่อสอง ได้ไหม โอ้โห เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลยไหมครับเนี่ย ถึงตรงนี้ อ่ะ พอดีเลยนะครับ หนึ่งต่อสอง พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้อีก ชึบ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  ตรงนี้น่าจะโดน เอส แอล นะครับ เพราะว่ามีแท่งสวิง ตรงนี้ อ่ะ เอส แอล ไปหนึ่งรอบ ไม่เข็ดครับ เพราะว่ายังอยู่ในระบบเรา ทะลุลงมาได้เราเข้าอีก เอส แอล ด้านบน หนึ่งต่อสอง เอาคืนครับ ช็อตนี้ เต็มคาราเบลครับ พี่ๆน้องๆ อ่า โห มีเยอะแยะมากเลยนะครับ รอให้เป็น อ่า รอรวยให้เป็นก็พอแล้วครับพี่ นี่นะฮะ ย่อ ทะลุมาเปิด buy โอ้โห ตรงนี้เขาให้ให้เราสะสม buy นะ แต่ก็ไม่รู้จะได้กำไรไหมนะ หนึ่งต่อสอง ได้แค่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เบรกลงมาอีกนะครับ ก็ได้หนึ่งต่อสองอยู่ ถ้า เอส แอล แคบๆอย่างเงี้ยให้ เอส แอล ที่เส้นเหลืองไปเลยก็ได้นะฮะ อ่า อย่างโซนนี้นะครับ เราถึงจะมาได้นะครับ เนี่ย เอส แอล ด้านบน ปั๊บ ลงมาเลยนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ง่ายคือ เส้นตัดกันลง ต่อไปเกิดอะไรครับ เส้นจะต้องตัดขึ้นใช่ไหมครับ พอเส้นตัดขึ้น พี่ๆรู้แล้วว่า เส้นต้องตัดลงนะครับ เส้นตัดลงเสร็จต่อไปก็รู้แล้วว่าเส้นต้องตัดขึ้นแน่นอนเลย <laughs> เนี่ย เหมือนรู้อนาคตนะครับ แค่รอให้เขาตัดให้ได้แค่นั้นเอง อ่ะตัดขึ้น ตัดขึ้นไปเสร็จอ่ะตัดลง ตัดลงต่อไปทำไงตัดขึ้นสิครับเนี่ย ที่ยากที่สุดคือการรอครับ และวินัยในการเข้า สำคัญคือ money management ที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ใช่ระบบ ต่อให้ พี่มีพอร์ต พันเหรียญนะครับ แล้วกดหลอตสิบนะ วิเดียวก็แตก <laughs> ก็คอนเซปต์ประมาณนี้ครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึง แต่ตั้งใจอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ย เข้าใจในระบบเทรด แล้วก็เทรดทำกำไรจากตลาดนี้ได้จริงๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะเป็นส่วนช่วยให้ พี่ๆ น้องๆ ชาวเทรดเดอร์ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ นำไปใช้แล้วทำกำไรจากตลาด อยากจะเห็นสักคนหนึ่งที่มาอวดกำไรให้ผมดูว่าผมทำกำไรจากตลาดนี้ได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ทำได้ซ้ำๆและยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าคอร์สอะไรที่มันแพงๆเว่อร์ๆวังๆอะไรเงี้ย อี อง อี เอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดพูดจาอะไรผิดพลาดประการใดออกไปก็ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม